สวัสดีครับ วันนี้จะพาเที่ยวชมนะครับ เถียงนากลางน้ำนะครับที่ ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ ก็จะมีน้ำนะครับเต็มคลองเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ แต่ละจุดนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ ตอนนี้น้ำเต็มคลองนะครับ ในจุดแรกนะครับก็จะเป็นจุดตรงนี้นะครับที่ล้อมรั้วไปตรงนี้ก็คือจุดที่ ปลูกนะครับพืช ผักสวนครัวนะครับก็จะมี พริกนะครับต้นมะกรูดนะครับ แล้วก็ ขิงข่าตะไคร้นะครับมีต้นมะยมด้วยนะครับ แล้วก็ต้นดอกแคนะครับก็ น้ำนะครับได้ขึ้นมานะครับก็ ปิมปริมนะครับปิมปริมตลิ่งเลยนะครับปกติน้ำจะไม่ขึ้น นะครับ ถึงขณะนี้นะครับช่วงนี้ช่วง 2-3 วันฝนตกนะครับ ก็น้ำก็ขึ้นมานะครับ จุดต่อมานะครับก็จะเป็นสะพานนะครับ ที่ทำ ข้ามไว้นะครับระหว่าง สองฝากฝั่งนะครับ อันนี้ก็ ขึ้นนะครับจนถึง สะพานเลยนะครับเดี๋ยวจะวัดดูระดับน้ำว่าลึกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะวัดความลึกนะครับอันนี้ยืนอยู่ระหว่างกลางสะพานนะครับ อันนี้คือไม้นะครับเดี๋ยวจะวัดความลึกว่า จุดนี้จะลึกประมาณเท่าไหร่นะครับ ถึงพื้นแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับก็ได้ประมาณ เมตรนะครับ ประมาณ1 เมตร 10นะครับก็โดยประมาณนะครับก็ประมาณนี้ก็ถือว่า ลึกนะครับ ก็ ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ อีกจุดนะครับก็จะเป็น นะครับไม่ใช่สะพานนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ที่ทำที่ยื่นออกไปนะครับ ยื่นออกไปแล้วก็ ให้ เวลา อันนั้นก็หย่อนขาลงไปนะครับให้โดนน้ำนะครับแต่ตัวนี้ก็ไม่ต้องหย่อนขานะครับ รู้สึกว่า นะครับก็ท่วมขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ท่วมขึ้นมาได้ประมาณสัก ท่วมตาตุ่มนะครับน้ำท่วมนะครับเดี๋ยวจะลองวัดความลึกดูนะครับด้วยไม้ตัวนี้นะครับ ว่าลึกเท่าไหร่นะครับ ไม่กล้าลงไปลึกเหมือนกันนะครับเดี๋ยว มันจะหล่นลงไปนะครับดูไม้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ โอ้โหตัวนี้นะครับ ถ้าวัดเทียบใส่กับตัวคนนะครับ ก็ประมาณติ่งหูเลยนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณสัก เมตร 40เมตร50ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณเมตร50เซนติเมตรนะครับ ก็ลึกนะครับตัวนี้ นะครับ ก็ ถ้าใคร ตัวไม่สูงนะครับ ก็ท่วมหัวเลยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ อันนี้คือ บริเวณ รอบคลองนะครับ ตัวนี้คือจากจุดนี้ไปนะครับ ยืนจากจุดนี้ก็จะเห็นเถียงนะครับเถียงนากลางน้ำแล้วก็สะพานนะครับ จุดนี้นะครับก็เป็นเตาเผาถ่านนะครับ ก็ มีถ่านอยู่นะครับเพิ่งปิด เตานะครับ อีกประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็จะเป็นถ่านหมดนะครับ ก็ เปิดเตานะครับ เอาถ่านนะครับ เอาถ่านใส่กระสอบนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ รอบๆนะครับ อันนี้คือ นะครับข้าวนะครับ ข้าวที่ ได้หว่านนะครับ ในช่วง เดือนที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือกล้านะครับต้นกล้านะครับ ส่วนข้าวในนาครับ ก็จะ ให้คนทำนานะครับ ก็จะหว่านบ้างนะครับ แล้วก็ดำบ้างนะครับ อันนี้ในส่วนของ หน้าหว่านนะครับ หน้าหว่านก็จะโดยประมาณนี้นะครับ รอบๆนะครับ ส่วนไกลๆนู่นนะครับ ไกลๆตัวนู้นที่ยังเห็นไถๆอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ยังไถๆอยู่ที่ยังไม่ได้มี ตัวเขียวเขียวนั้นเอาไว้ดำนะครับ โดยไว้ดำ นะครับ โดย ต้นกล้าก็จะ เอาจากตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้นกล้านะครับ ก็จะดูบรรยากาศรอบๆ360 องศานะครับ ที่เห็นตรงอยู่ตรงนู้นก็จะเป็นเถียงที่เราเดินมานะครับ เถียงกลางน้ำนะครับ ก็เดินประชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือบรรยากาศทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็น คลองนะครับ ส่วนใต้คลองลงไปนะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็น นานะครับ ก็เดินไปรอบๆนะครับ เดินไปบรรยากาศรอบๆ ส่วนที่เห็นเป็นป่าตัวนี้นะครับ ก็ ที่มันหลงเหลืออยู่ มันจะเป็น ป่าที่มีน้ำพุนะครับ น้ำพุก็คือมันจะมีน้ำผุดนะครับ ผุดขึ้นมา มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ ถ้า บางที่เขาเรียกไปเป็นน้ำผุดนะครับ น้ำผุดเป็นผุดบ่อทรายนะครับ ก็มีน้ำตลอดทั้งปี นะครับ นี่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าน้ำคำนะครับก็เลยชื่อตรงนี้ก็เลยเป็นไปตามชื่อครับชื่อว่าดงคำเม็ก นะครับบรรยากาศรอบๆเข้ามาตรงนี้ก็ จะเห็นเถียง นา ที่เอาไว้พักผ่อนนะครับ กลางน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชม ข้างในบริเวณ เถียง นากลางน้ำนะครับ ในจุดนี้นะครับบันไดนะครับก็จะไม่ได้ทำเชื่อม ติดกันนะครับมันจะมีเว้นช่องว่างตรงนี้นะครับเล็กๆตรงนี้นะครับ ประมาณสัก เอานิ้วสอดเข้าไปได้นะครับเพื่อที่จะ ทำเพื่อที่จะไม่ให้ปลวกมันขึ้นนะครับ ปลวกมันก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า บันไดมันไม่ได้ติดกันนะครับไม่ได้ติดกับตัวเถียงนะครับ ก็ ตัวนี้แต่ก่อนมันก็จะมีผ้า ที่มันชุ่มน้ำนะครับ คลุมไว้ตรงนี้ นะครับแต่พอเอาผ้าขึ้นก็จะมีปลวกขึ้นนะครับปลวกก็ขึ้นอยู่แค่นี้นะครับไม่สามารถที่จะขึ้นเถียงได้นะครับเพราะว่า มันมีรอยต่อตรงนี้นะครับไม่ได้ทำเชื่อมติดกันนะครับ เดี๋ยวจะพาชมข้างในนะครับ ข้างในบริเวณข้างในนะครับ มีสองนะครับเขาเรียกว่ามีสองระดับนะครับ ระดับนี้นะครับก็ สูงขึ้นมานะครับ ทำขึ้นมาสูงประมาณ60 เซนนะครับ กับพื้นด้านล่างนะครับก็จะมีเป นะครับเป2อันนะครับ แล้วก็ อีกอันนะครับก็จะทำเปข้างล่างนะครับ รวมเป็น3อันนะครับ ก็ อันนี้คือ ที่กระมังข้อไว้คือเตานะครับ เตานะอันนี้คือที่ ใส่ช้อน ชามถ้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือใส่ หม้อใส่อะไรนะครับก็แขวนหม้อแขวนอะไรนะครับ แล้วก็จะมี ทาง ลงไปนะครับแต่จริงๆ นะครับที่เห็นเงาๆตัวนั้นนะครับโดยปกติก็จะ สำหรับลงไปล้างถ้วยล้างจานได้นะครับแต่ตัวนี้ก็น้ำท่วมแล้วเรียบร้อยนะครับ ท่วมประมาณเข่านะครับเดี๋ยวจะวัดดูนะครับว่าสูง ว่าลึกเท่าไหร่นะครับ ในจุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาไม้นะครับมาวัดความลึก นะครับว่า ลึก เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเดินตามลงไปเลยนะครับอันนี้คือไม้ที่จะวัดนะครับ ก็จะหย่อนไม้ลงไปนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับหย่อนไม้ลงไปเลยนะครับ ถึงพื้นแล้วถึงพื้นแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูที่เถียงก่อนนะครับ ก็ ไม้ได้ประมาณ นี้นะครับ อยู่ในระดับนี้นะครับ ก็ อันนี้คือลองวัดที่ระดับทำ เถียงขึ้นมานะครับ คือจากสูงจากพื้นตัวนี้ขึ้นมามัน60 เซน แต่ว่าที่เราหย่อนไม้ลงไปถึงระดับน้ำก็60ประมาณ80เซนนะครับ ประมาณ80 เซนนะครับ ระดับลึกในตรงนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศ นะครับโดยข้างนอกนะครับ ใน ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองนะครับก็จะมี ดอกบัวนะครับ ดอกบัวขึ้นนะครับ ตรงนี้ ข้างหลังเถียงนะก็จะปลูกมันนะครับ มัน5 นาทีนะครับ สาคูนะครับต้นสาคู มีทั้งสาคูจีนสาคูไทยนะครับ ตะไคร้นะครับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับต้นกล้วยอะไรต่างๆนะครับ ต้นไม้ที่สามารถที่จะกินผลได้นะครับก็จะเอามาใส่ ปลูกใส่ด้านหลังนะครับ หลังเถียงตัวนี้นะครับ ถึงช่วงสุดท้ายนะครับก็ ให้ชมนะครับที่ให้ชมไปก็คือเป็นบรรยากาศรอบๆเถียงนะครับ แล้วก็ ว่าเป็นยังไงนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับก็ ขอฝากนะครับโดยเฉพาะเด็กๆนะครับช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ นะก็เวลาเล่นน้ำนะครับ เวลาลงเล่นน้ำก็ให้ระวังนะครับหรือว่า ถ้าอยากเล่นจริงๆนะครับก็ ต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ตามข่าวก็จะเห็นบ่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะพา ติดตามอะไรนะครับก็ ติดตามชมได้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับสำหรับที่ติดตามนะครับ